กุศลธรรมาอกุศลธรรมังอัพยากตาธรรมากตเม มากุศลายัสมิงสมัยเยโล โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิง ติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัต เจวกาเมหิธมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทางทันธรรม ยังทุกขาปฏิปทางเขปาเพนยังสุขาปฏิปทางทันทาเพนยังสุขาปฏิปทางเขปาเพนยังตัสมิงสมัยเย โสโหติอเวเคโปโหติอิเมธรรม กุศลากตเมธรรมากุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง ภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง นายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานัง ปัสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทัง นางปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัม ชเวหรติทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังทุกขา
ปฏิปทา
เขปาเพนยังสุขาปฏิปทางทันทาพิน สุขาปฏิปทางเขปาเพนยังตัสมิงสมัยเย โสโหติอเวเค ธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเย กุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง นายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิเวทวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัม ชเวหรติทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังสุญญตังทุก ปฏิปทางเขปาพินยังสุญญตังสุขาปฏิปทาง ทันทาพินยังสุญญตังสุขาปฏิปทางเขปาพินยังสุญญตัง ผัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิง โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิคตานัง นายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานัง ปัสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทัง ปฐมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขัง ทาพินยังสุญญตังทุกขาปฏิปทางขิปปาพินยัง ตังทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังสุญญตังสุขาปฏิปทางขิปปาม สุญญตังตัสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเคโป ติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิง โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหานายปต
ธรรมายภูมิยาปัตติยาวิวิจเจวกาเมหิปทมัง
ชานัง
อุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังอาปนิหิตังทุก
ขา
ปฏิปทางเขปาพินยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทางทาพินยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทางเขปาพินยังปนิหิตังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโป
โหติเม
ธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานัง
โอปตมา
ทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปฐมังชานัง
ปัญจมัง
ชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังอาปนิหิตังทุกขัง
ปฏิปตังกิ
ปาพินยังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทางทันทาม
ปิญญัง
อาปนิหิตังสุขาปฏิปทางขิปาพินยังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยภัสโส อวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
ปฐมายภูมิยาปาติยาวิเวเจวกาเมหิปฐมัง
อาจวิหารติ
ทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังชันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัต วิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทางขิปปาพินยัง วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสา ตยังสุขาปฏิปทางทันทาพินยังชันทาธิปัต
ยังวิริยา
ทิปัตตยังจิตตาทิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทางขิปปาม ชันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัต วิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคม ติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิง
สมเยโลกุ
ทรังชานังภาเวตินิยานิกังอปจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหานาย
ปฐมายภูมิยาปาติยาวิตากวิจารานังโวปสมาทุติยัง
จานัง
ตติยังชานังจตุทังชานังปฐมังชานังปัญจมัง
จานัง
อุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันทาพินยังชันทาธิปัต
ตยังตยัง
จิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาพินยัง
ฉันทา
ทิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัต
ตยัง
สุขาปฏิปทังทันทาพินยังชันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
ตยัง
จิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังขิปปาพินยัง
ฉันทาธิปะ
เตยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสา เตยังอทุกขมสุขาปฏิปทังทันทาพินยังชันทาธิปัต วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัต
ตยัง
อทุกขมสุขาปฏิปทังขิปปาพินยังชันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัต จิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมเยภัสโส โหติอิเมธัมมากุสลา